สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ กลับมาพบกับอุ๋ยนะคะ ในช่อง Style aui เหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้อุ๋ย เอ่อ กลับมาเนาะ แล้วก็เจอ นี่ คือขึ้นไปดู คือจริงๆก็เห็นหลายวันแล้วเห็นมันสักพักแล้วว่าเขาอะเริ่มล้นกระถางเนาะ เริ่มล้นกระถางแล้วก็ ก็เอ็นมาเนี่ย แต่วันนี้เพิ่งเห็นว่าเขาอะ เอ็นมาเยอะขนาดนี้แล้ว สังเกตว่าตรงนี้เขาเป็นอะไรเนาะ เห็นปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจุดๆขาวๆเห็นไหม เออ เนี่ยมันมีตรงแบบอย่างเงี้ย ไอ้ตรงช่วงที่ต้นที่เขางอลงมาเห็นว่ามันจะมีจุดขาวๆอ่ะ ตอนแรกผมก็นึกว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรหรือเปล่า คือไม่ใช่ มันเป็นรากนะคะ เป็นรากของเขาอ่ะที่กำลังจะออกมา ก็คืออุ๋ยคิดว่านะ จากการที่เขาแตกกิ่งออกมาใช่ไหม พอแตกกิ่งออกมาแล้วพอกิ่งเขาเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย กิ่งเขาเริ่มใหญ่ขึ้นหรือว่าอาจจะแตกมาหลายกิ่งแล้วเงี้ย เขาก็จะต้องดูดน้ำหลายทอดเนาะ คือมันก็ทำให้เขาเนี่ยได้น้ำไปหล่อเลี้ยง ได้อาหารไปเลี้ยงไม่เพียงพอ เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องโน้มลงมาเพื่อหาดินหรือหาอาหารเนาะ แล้วก็ออกรากเนาะ แต่เนี่ยพอเขาโน้มลงมาเขาก็ยัง ไม่เจออะไรเนาะ แต่อุ๋ยไม่แน่ใจตอนที่อยู่ข้างบนอะตอนที่อยู่ ในกระบะ เขาจะมีต้นข้างๆ เขาอาจจะไปโดนดินต้นข้างๆหรือเปล่า อันนี้อุ๋ยไม่แน่ใจเนาะ เออ คราวนี้อุ๋ยก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถางให้เขาวันนี้ คือบางทีเนี่ยการที่แตกออกมาอย่างเงี้ยเนาะ บางคนอาจจะ เด็ดแล้วก็ไปชำก็ได้เนาะ แต่ว่าอุ๋ยชอบไม้ฟอร์มกอมากเลยนะตอนเนี้ย อุ๋ยก็ ไม่อยากจะเด็ดเขาออกนะ ค่ะ ก็อุ๋ยก็เลือกกระถางที่ใหญ่นิดนึง กระถางที่ปากกว้างนิดนึงเนาะ เพราะว่าอุ๋ยจะลงประมาณแบบนี้ ลงเอียงๆมาให้รากที่เขาออกมาตรงนี้ได้โดนดินแล้วเขาจะได้หาอาหารได้นะ อุ๋ยจะลงแบบนี้วันนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเนาะ อุ๋ยก็ถอดกระถางเนาะ ค่อยๆถอด อุ๋ยก็ กลัวเขาหักเหมือนกันนะ เขาก็ค่อนข้างจะแบบลุ่งลิ่งลุ่งลิ่งอย่างเงี้ย เหมือนคราวที่แล้วที่อุ๋ยเปลี่ยนกระถาง อ้าว เงียว หักออกมานะคะ หนึ่งอัน เฮ้ย เหมือนภาพมันซ้ำอ่ะ คุณผู้ชม เหมือนแบบภาพมันซ้ำเหมือนตอนที่เปลี่ยนกระถางเก๋งจีนต้นใหญ่ของอุ๋ยเลยอ่ะ คือมันหลุดออกมาแบบนี้เลยอะ แล้วก็ เสียใจ อันนั้นเสียใจมาก <laughs> อันนี้ไม่เป็นไร ถอดออกมา รากเขาก็เดินค่อนข้างจะเต็มกระถางแล้วเนาะ ก็ค่อยๆเอาดินออก คือเปลี่ยนเก๋งจีนที่แบบหน่อเยอะกิ่งเยอะๆ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขา เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ ค่อนข้างจะอ่อนนิดนึงอะ ต้นเขาอะเนาะ จะหลุดง่าย ต้องค่อยๆ ค่อยๆทำ อุยว่านะ บางอันอาจจะไม่รอดนะ <laughs> อาจเดี๋ยวอาจจะมีหักอีกนะคะ แล้วก็ค่อยๆปัดดินเก่าเขาออกนะคะ ได้แค่นี้เนาะ ก็เดี๋ยวอุ๋ย ถือเขาไว้แบบนี้ก่อน แล้วก็ ใส่หินภูเขาไฟค่ะ เทลงไปเลย ใส่ประมาณนี้ แล้วก็ เติมดินลงไปก่อนหน่อยดีกว่า เพราะว่าปกติอุ๋ยจะถือลอยๆใช่ไหม แต่อันนี้ถือลอยไม่ได้ อุ๋ยจะใส่ดินลงไปก่อน อุ๋ยก็จะค่อยๆวางเขา ลงไปฮึบ เอ่อ อุ๋ยบอกว่าอุ๋ยจะเอียงมาที่ข้างหนึ่งเนาะ โอเค เอียงข้างนี้ ถูกต้อง แล้วก็วางเขาไว้ แล้วก็ค่อยๆใส่ดินลงไป โอ้ชิ้นชิ้น เคาะไม่ได้เนาะ ปกติอุ๋ยจะเคาะเคาะเนาะ แต่คราวที่แล้วเคาะเคาะ เก๋งจีนต้นที่แล้วก็หน่อหลุดออกมาเลยนะคะ เราต้องค่อยๆระวังนิดนึง โอ้ย คือ ใจหนึ่งอุ๋ยก็คิดแบบลุ่งลิ่งลุ่งลิ่งหรือว่าจะเด็ดหน่อเขาออกไปเลยดีเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร ลองดูก่อน ถ้าหลุดก็ไม่เป็นไร ไม่ ไม่ซีเรียส แต่ว่าถ้าได้ฟอร์มกอก็ดีไป โอเค เรียบร้อย ประมาณนี้ คือจริงๆมันแบบลุ่งลิ่งลุ่งลิ่งมากแล้วอะ หวีดหมุนเลยแล้วกัน เอาออกเลยแล้วกัน ปุ๊บ แล้วก็เอาลงไปด้วย อันนี้อุ๋ยก็จะเอาลงไปอันเดียวกันเลยนะ จะได้ออกมาแตกมาเยอะๆโอเค อันอื่นก็ไม่เป็นไร โอ้ อันนี้ก็หลุดค่ะ สรุปหลุดเยอะเลย โอเค ก็คงได้ประมาณเท่านี้เนาะ คงจัดจัดเรียงแล้วได้ประมาณอย่างนี้ อุ๋ยก็จะใส่หินเนาะ ค่อยๆใส่หินลงไปอ้าว หลุด สรุปอันนี้ก็หลุดนะคะ หลุดหมดเลย อืม นี่ก็ออกไปเลยแล้วกัน ก็ นี่ก็เอาลงไปในกระถางเดียวกันมาเลย เอาลงไปแบบนี้ แล้วก็ค่อยใส่ มันอาจจะไม่ค่อยสวยงามแล้วนะ ไม่เป็นไร การปลูกต้นไม้เนี่ยอุ๋ยว่าก็เป็นแบบการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งเนาะ ฝึกให้เราใจเย็น ด้วยนะ บางทีแบบมันเจอปัญหาอุปสรรคก็มี แล้วก็แบบอย่างเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆระวังนิดนึงเนาะ เวลาแบบเราจะทำอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ขอเคาะนิดนึง เคาะได้แล้ว เพราะว่า กิ่งได้หักไปหมดแล้วนะคะ ก็เลยเคาะได้นะคะ อืม เรียบร้อย ก็หวีก็จะประมาณนี้ ค่ะ ก็เรียบร้อยเนาะ เก๋งจีนของอุ๋ย ซึ่ง หน่อได้หักไปเพียบเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ เอาลงไว้ในกระถางเดียวกันหมดเลยเนาะ ก็ครั้งหน้าก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ว่าเปลี่ยนเก๋งจีนที่เป็นกอกออ่ะ เปลี่ยนค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ ถ้าจะเก็บเขาไว้ให้ได้หมดทุกกิ่งอ่ะ ยากมาก เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งที่สองที่อุ๋ยเปลี่ยนเก๋งจีนที่เป็นแบบฟอร์มกออ่ะ หลุดค่ะ หลุด คราวที่แล้วต้นใหญ่กว่านี้เนาะ ก็หลุด แต่คราวต้นต้นที่แล้วเนี่ย เป็นต้นที่รัก มาก มากกว่าต้นนี้ เพราะว่าต้นนี้เพิ่งได้มาใหม่ไม่นานเนาะ แล้วก็ เออ เขาเขาก็โตไวเหมือนกันนะ ตอนได้มารู้สึกจะแบบแค่แบบกิ่งสองกิ่ง สองสามกิ่งประมาณนี้เนาะ ในกระถางเนี้ย ในกระถางเนี้ยมีอยู่ประมาณแบบสามสี่กิ่ง เออ ประมาณนั้นไม่เกินสี่กิ่งอะแต่ไม่แน่ใจว่ากี่กิ่ง แล้วก็เป็นแบบ ต้นไม่ใหญ่ด้วยต้นเล็กไม่สูง ใช่ แล้วสักพักหนึ่งไม่นานเขาก็ออกมาเยอะขนาดนี้ เออ แต่ว่าต้นที่แล้วมันเป็นต้นทำไมอุ๋ยถึงรักมากกว่า คือจริงๆก็รักต้นไม้ทุกต้นนะของอุ๋ยอะแต่ต้นที่แล้วที่รักมากกว่าเพราะว่า เออ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นต้นแรกๆที่เราเลี้ยง เออ เป็นต้นแรกๆที่เราเลี้ยงแล้วเราก็เลี้ยงจากต้นเล็กๆ แล้วก็ ยังไงอะคือมีความผูกพันกับเขามากกว่าเนาะ เพราะแบบมีการเปลี่ยนกระถาง มีการแบบว่า เอ่อ แยกหน่อออกไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้เหมือนกับมีความผูกพันกับเขานานกว่าเนาะ ก็อาจจะรักมากกว่านิดนึง แต่จริงๆก็คือรักทุกต้นนะ อืม ค่ะ ก็ คือเก๋งจีนเนี่ยอุ๋ยไม่รู้เลยเนาะของอุ๋ยสักต้นหนึ่งว่าชื่ออะไรแต่คือรู้ว่าเป็นเก๋งจีนแต่ว่าชื่อทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่รู้ เพราะว่าต้องรอดูดอกเนาะเพราะเหมือน คืออันนี้อุ๋ยไม่แน่ใจนะถ้ามีใครเอ่อท่านผู้ชมคนไหนเนาะเพื่อนๆคนไหนแบบ รู้ว่าเขาแบ่งจากอะไรก็คอมเมนต์บอกอุ๋ยก็ได้นะคะ <laughs> เป็นความรู้เพิ่มเติมเนาะอุ๋ยก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเห็นในหนังสือเนี่ยเขาเหมือนแยกตามดอกอะ เออมันจะมีดอกแบบหลากหลายเลยอะดอกเขาจะมีหลากหลายแบบเนาะแล้วก็ เขาก็ เดี๋ยวอุ๋ยจะเปิดหนังสือให้ดู เนี่ย เหมือนเขาจะแยกตามดอกแยกตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอออุ๋ยก็ไม่แน่ใจว่าเขาแยกประเภทชื่อชื่อทางวิทยาศาสตร์ตามอะไรตามดอกหรือว่าตามชื่อลำต้นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่อุ๋ยก็ยังไม่รู้ว่าต้นนี้คือต้นอะไรเพราะเขายังไม่เคยออกดอกเนาะ ที่อุ๋ยเลี้ยงเก๋งจีนมาต้นที่แล้วเนี่ยก็ไม่ออก เคยออกอยู่ต้นหนึ่งคือมันเป็นต้นเหมือนหนอนอะเอออุ๋ยก็ไม่รู้ว่ายูโฟเบียเออเก๋งอะไรนะแต่ว่าดอกเขาจะเป็นสีเขียวๆเล็กๆเดี๋ยวอุ๋ยขึ้นรูปให้ดูเนาะเออ เอออันนั้นน่ะเป็นอันเดียวที่เลี้ยงแล้วออกดอก ดอกเขาจะเป็นดอกเล็กๆเออ เหม็นมีกลิ่นเหม็นด้วยแต่คือไม่ใช่ว่าแบบพอออกแล้วจะหูเหม็น ไปทั่วอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคือเราไปดมใกล้ๆเนี่ยมันเหม็น เออมันจะแบบมีกลิ่นเหม็นนิดนึงกลิ่นอับๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีต้นเดียวเนาะ ค่ะก็ คลิปนี้เนาะก็วีฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกด ซับสไครบ์ นะคะเพื่อติดตามสาระดีๆจากอุ๋ยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ